ยินดีต้อนรับสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีมะเมีย หรือตามตำราโหราศาสตร์จีน มันคือปีม้าไฟ ฟังดูยิ่งใหญ่ ทรงพลัง และเปี่ยมไปด้วยพลังงาน ใช่ไหมครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าในหน้าประวัติศาสตร์ ทุกครั้งที่ปีม้าไฟเวียนมาบรรจบในรอบ หกสิบ ปี มันมักจะมาพร้อมกับความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัว และตำนานคำสาปโบราณที่ทำให้ผู้คนหวาดกลัวการถือกำเนิดของเด็กผู้หญิงในปีม้าไฟ ยิ่งกว่าปีศาจตนใด วันนี้หมีรู้โลกรู้จะพาคุณไปเปิดตำนาน อาถรรพ์นารีม้าไฟ ความเชื่อที่เคยฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปมากมาย เพียงเพราะเกิดผิดเวลา ตามตำราจีน ม้าคือสัญลักษณ์ของความพยศ ดื้อรั้น และรักอิสระ เมื่อมารวมกับธาตุไฟที่ร้อนแรง มันจึงกลายเป็นพลังงานที่ควบคุมไม่ได้ มีความเชื่อเก่าแก่ โดยเฉพาะในญี่ปุ่นและบางส่วนของจีนว่า เด็กผู้หญิงที่เกิดในปีม้าไฟ จะมีดวงชะตาที่แข็งกร้าวเกินหญิง พวกเธอจะดื้อรั้น ไม่ฟังใคร และที่น่ากลัวที่สุดคือความเชื่อว่า เธอคือ นารีพิฆาตผัว ดวงเธอจะข่มสามีจนมอดไหม้ ผู้ชายที่แต่งงานด้วยจะอายุสั้น ครอบครัวจะพบแต่ความวิบัติ ทำให้ในอดีต ไม่มีครอบครัวไหนอยากได้ลูกสะใภ้ที่เกิดปีม้าไฟเลยแม้แต่คนเดียว คุณอาจคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องเล่าไร้สาระ แต่ความเชื่อนี้เคยสร้างโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริงมาแล้ว ย้อนกลับไปในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นปีม้าไฟรอบที่แล้ว เกิดปรากฏการณ์ประหลาดในประเทศญี่ปุ่นและเอเชียตะวันออก อัตราการเกิดของประชากรลดฮวบลงอย่างน่าตกใจ ไม่ใช่เพราะโรคระบาด ไม่ใช่เพราะสงคราม แต่เป็นเพราะความกลัว พ่อแม่จำนวนมากในยุคนั้น พยายามทุกวิถีทางที่จะไม่ให้ลูกสาวเกิดในปีนั้น มีการคุมกำเนิดอย่างหนัก และสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือ สถิติการทำแท้งและการฆาตกรรมทารกเพศหญิง พุ่งสูงขึ้นอย่างน่าใจหายในเงามืด เพียงเพราะความเชื่อว่าการไม่มีลูกดีกว่าการมีลูกสาวม้าไฟที่จะนำหายนะมาให้ โศกนาฏกรรมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก คือหลักฐานที่ชัดเจนว่า บางครั้งความงมงายก็อันตรายยิ่งกว่าคำสาปใด เด็กผู้หญิงมากมายต้องสังเวยชีวิตให้กับความกลัวของผู้ใหญ่ที่กลายเป็นโศกนาฏกรรม ทั้งที่พวกเธอยังไม่มีโอกาสได้ลืมตาดูโลก หรือพิสูจน์ตัวเองเลยด้วยซ้ำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ปีม้าไฟเวียนมาบรรจบอีกครั้ง มันควรจะเป็นปีแห่งพลังและความรุ่งโรจน์ ไม่ใช่ปีแห่งความกลัวเหมือนในอดีต อยู่ที่เราแล้วล่ะครับ ว่าจะเลือกเชื่อในคำสาปหรือเชื่อในคุณค่าของความเป็นมนุษย์ สวัสดีครับ